อืม ทำอะไรคะ ป๊าดขยันแท้ ที่รักจะทำอะไรวันนี้กล้วยอะไรเขาเรียกกล้วยอะไร
นี่คือ กล้วยน้ำว้า
อ่านั่นแหละกล้วยน้ำว้าเออ
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้าคุณจะเอาไปทำอะไร
เออ เชี่ยมเสียม
เสี่ยม
เสียมแดง ก็เงยขึ้นมาสวัสดีพี่น้องนะแม่นโอ้ยมือกล่องใหม่แม่กระท้ายตะกล้วยสวัสดีครับ <laughs> มือกล่องใหม่ครับให้เพิ่นหัดทาย
โอ้ย
จี้ไปบางใดเพิ่นก็สิจี้อยู่นั่นล่ะเพิ่นสิบ่ฮู้จัก มันนี่ปานใดเนาะ
บอกแล้วให้ส่งไปเรียน
ก็บ่ให้สวัสดีเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องกำลังติดตามช่อง
<laughs>
อ่า YouTube ช่องใหม่นะครับอยู่ในช่องปอยฝ้าย Channel นะครับขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด
ติดตาม
Subscribe นั่นเองโอ้เห็นเสียงพร้อมคือ ตอนนี้พี่น้องตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งกับเขามาติดตามประมาณสองร้อย
สองร้อยแล้วบ่
สองร้อยคนสองร้อยหนึ่งคน ประมาณนี้แหละครับ
<laughs> โอ้ยตะลิตนเนาะ
เพิ่งได้เพิ่งได้ซีวิดีโอ
เออ
ครับเอาสู่เป็น
เขามาหลายๆเนี่ยเด้อพี่น้องจากช่องเก่าก็มาเบิ่งช่องใหม่นำเนี่ยเด้อจ้า
สู่ไปน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจแล้วซ่องเก่าล่ะว่าซั่น ผมก็เลยวางซี่ซ่องเก่านั่นเอาไว้แต่ cover เพลงหรือเป็นเพลงกิจกรรมทางค่ายจังซี่นะครับเนาะ
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวทางค่ายเฮาแต่ว่าตรงนี้ ก็คือว่ากิจกรรมทั่วไป Family แบบครอบครัว หาเก็บหน่อไม้หาหน่อไม้จังซี่นะเก็บผักหวานไปจังซี่พี่น้องนะครับหรืออื่นๆเนาะ
ว่าแม่นเก็บผักหวานอย่างเดียว
บ่ บ่บ่อยากให้มันไปปนกันเพื่อความเบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ
บัวเดี๋ยวสิมีกิจกรรมอีหยังตื่นเต้นตื่นเต้น
เออแม่น มีหยังพาไปเอาหู้ติ
ฮะ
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 อ่านี่มาเบิ่งกล้วยเชื่อมมานี่ ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกคนบ่เคยเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
สิให้พ่อใหญ่ฝ่ายเล่นตลก
ตลกหยัง
ตลกธรรมดาเฮานี่ล่ะ
บ่ขำดอก ตั้งแต่หน้าตาดีมานี่บ่ขำ
เอา ฮะแฮงคักกว่าเก่าอีก
อุ้ยยุง
พุ่งเพิ่นว่าสั่นว่าแม่นหาหาแพ็คว่ะ เออเขาเจ้าว่าซิกแพ็คแม่นบ่
เออ
ทีหลังมันบ่แม่นซิกแพ็คเด้
วันแพ็คสะดอก
ฮะ
วันแพ็ค มันมีก้อนเดียวสองก้อน
ว่า เออ
ทูแพ็ค
ทูแพ็ค ของที่รักจักแพ็ค
ทู
ฮะ
ทู
อุ้ยมันบ่แม่นทูแล้วค่ะ
นี่หยัง
โอ้หลายเลยล่ะค่ะ
นี่ครับผมเวลาเฮ็ดกล้วยเชื่อมเด้อบ่ได้บ่บ่ได้แนะนำเพิ่น เพิ่นบอกว่าให้ดึงเส้นนี่ออกนำดึงเส้นทั้งข้างนี่
ใช่
มันสิมีเส้นอยู่นำร่องนี่ เพราะว่ามันสิบ่งามนี่ผมก็เอาเอามาแช่น้ำปูนครับปูนแดง
เหรอ น้องภูมิ
กล้วยกับประมาณกล้วยกับประมาณหามๆเพิ่นว่า
จับให้ก่อน
บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง โดยเฉพาะผมนี่บ่เคยเฮ็ดแนวกินนะครับ ออกโรงเรียนมากอะ
เข้าห้องน้ำก่อน
ออกโรงเรียนมากกับบวชรถ เป็นผู้รับอย่างเดียว
ขอเข้าห้องน้ำก่อน
นี่โว้ยถ่ายบ่บ่ข้าวกับปวดท้องแล้วนี่
โอ้ยอย่ามาไม่ล่ะ
บ่ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ยวันนั้นว่า จะพาเฮ็ด YouTube จะหัดจับกล้องเอง บ่ได้พ่อน้ำอีหลีเลยเนาะ ครับพี่น้องครับจากนี้เฮาก็มาตัดใบเตยครับ ใบเตยก็เพิ่งปลูกพี่น้อง <laughs> ขอหน่อยนะลูกเด้อ บ่ได้ฟื้นแล้วมั้ง เตยหอม ถือว่าตัดแต่งแล้ว เพิ่งปลูกเมื่อวานนี่ไหมพี่น้องใส่งานแล้วไหม เอาใบแก่ๆมันนี่แหละ อืม พอพอมันหอมเนาะ โอเคครับ ไปพี่น้องเข้าไปข้างกระทะกัน เกลือ เกลือก็ใบเตย <laughs> เอาเบื้องหลังวะสุดยอดนี่นะครับเข้าบ่เป็นเข้าก็ต้องศึกษา อุ้ย พอ เขาใส่เกลือทำไมครับ พ่อครัวมือใหม่ <laughs> หาครับใส่น้ำตาลนี่ประมาณสามช้อนนะครับแล้วแต่ความมัก ใส่ใส่น้ำตาลแล้วเขาก็ พยายามคนทักไตนะครับบ่บ่ให้น้ำตาลที่มันมันติดก้นหม้อ จับตะกอนบอกเขาเอิ้น นะครับให้น้ำตาลละลายเบิดก่อนพี่น้องหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่มัก แล้วก็เบิ่งกล้วยเขานำมันสุกซ้ำใดความหวานในกล้วยอีกนะครับกะเอาพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็ทำตาม YouTube คือกันละพี่น้องครับ เดี๋ยวรอว่ากล้วยมันสิเปลี่ยนสีบ่แต่ก่อนผมก็บ่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนได้จังได หรือเพิ่นเอาสีผสมอาหารมาใส่ สรุปแล้วถามผู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นว่ากล้วยน้ำว้านี่มันมีเม็ดมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ เมล็ดมันนั่นแหละเป็นตัวที่ว่าเฮ็ดให้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ นี่มาลองเบิ่งว่าของเฮาสิเป็นสีแดงคือของเพิ่นบ่นะครับแต่ว่าต้องใส่เวลาแล้วก็ปรับไฟให้เบาลง ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บ่ฮู้ว่าน้ำอยู่นี่มันหลายเกินไปบ่นะครับ ขออภัยท่านผู้รู้นะครับเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดอีหลีพี่น้อง ของหวานเฮ็ดบ่เป็นแนวกินก็เฮ็ดบ่เป็นครับอืมของหวานบ่ต้องพูดถึง ของหวานเฮ็ดเป็นอย่างเดียวคือโบมกล้วยพะนะแมวเอาละ ไปเรื่อยๆมันสิเปลี่ยนสีบ่พี่น้อง สักครู่มาเบิ่งกันใหม่ครับ ไปพี่น้องครับ ต้มไว้ไฟปานกลางนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วเด้ครับ มาลุ้นว่ามันสีแดงบ่พี่น้องครับ โอ้ยังบ่แดงเลย ต้องลดไฟลงอีกจักหน่อยบ่พี่น้องหรือประมาณนี้ เอาประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จักสีแดงบ่แดงครับบ่เคยเฮ็ด นี่ ก็สีซ้ำๆขึ้นมาแน่ มารอลุ้นกันว่ามันสีแดงบ่ <laughs> เอาจนแดงหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับว่าแดงก็สิได้ เที่ยวหน้าก็สิได้ลองใหม่ เอาแดงบ่แดงมันหูไป อ่าไปเรื่อยๆครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้นะครับ แดงไปเนาะ อืม ใกล้จะเบิดความอดทนแล้วพี่น้อง ชั่วโมงเลยไหม <sighs> อ่ะสู้ต่อไป ถ่าหลายรอบแล้วพี่น้อง เพราะขั้วจำเป็นครับ กำลังสี แดงครับเปลี่ยนสีแล้วจะได้เปลี่ยนแก๊สอยู่ <laughs> สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณน่าจะสมัยก่อนใส่ถ่านแหละเนาะ สิคอยถ่านมันร้อนไปเรื่อยๆนะครับผมว่าถ้าบกก็สิคอยเติมน้ำที่เขาเบิ่งใน YouTube เพิ่นคือบ่ได้เติมบุผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับอันนี้เขาลองเฮ็ดครั้งแรกเบิ่ง เติมน้ำ สองสาม เที่ยวแล้วครับ แต่ว่าก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อ่ะรุ่นไปนำกันครับผม บ่ท้อครับผมบ่ท้อครับ พี่น้องครับ ไปขอใบกล้วยครับผม ขอใบกล้วยนะแม่มาจัดแต่งจาน อันนั้นพอท่านได้แดงอยู่ พอท่านได้แดงเพิ่มน้ำไว้ยามมันใหม่ ต้องฟ้ามาเอาใบกล้วยครับ เพื่อความสวยงามครับ อยู่บ้านมาเนาะ แม่ ขอใบกล้วยนะครับ กล้วยกล้วย ใบนี้ละ แค่นี้พอ สวยงามประดับจานครับ ไปพี่น้องเมื่อบ้าน เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้า นะฮะ เพื่อความข้นของกะทิ
อืมหอม
หอมแล้วบัด ทีนี้ก็เกลือใส่ยัง
อืมอย่างแบบนี้
คน เดี๋ยวมันจะจับก่อน เพิ่มไปบ่ เออ ใส่เกลือจักหน่อย
อีกนิดนึงค่ะ
เออ
จะได้
คนแล้วก็คน อ่ะคนเกลือ ระหว่างที่คนเกลือเราก็มาลุ้นอันนี้นะฮะ เที่ยวสุดท้ายแขนครับนี่
สวยงาม
สวยงาม เพื่อนะเพิ่มไฟเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยมา
โอ้โห นางกะทิได้อย่างสวย
นะฮะทั้งสองที่นะฮะ
อืม
โอเคครับพี่น้องครับสักครู่ครับ
เอาไหม
สวยงามแล้วพี่น้องครับ มาดูใกล้ๆสิเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
วันนี้เราจะทำขนมขายกันนะคะ
เห็นบ่สีขนมขายแล้วพี่น้องคือแล้ว ในที่สุดสีก็เปลี่ยน เออเออไม่สวยเลยอันเนี้ย เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยสำหรับกล้วยเชื่อมแดงนะครับ ผ่านไปแล้วขั้นตอนหนึ่งงามเนาะ โอ้โห เห็นไหมน้องวายเห็นไหม เห็นไหม ทีนี้แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ ใครจัดสวยเอาน้องวายจัด เอา เอาละครับ
มาแล้วค่ะ จะมาจัดจานนะคะ
จะ
มาเปล่าเราทำเองหมดเลยเนี่ย กล้วยก็ชอบ
โอ้ย
เคี่ยวเองเมื่อกี้ ดูจะสวยงามขนาดไหน ทำให้สวยงามเหมือนหน้าตา เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาอย่าอย่าเอาไปหมด เราจะเอาไว้ขายด้วยเนาะ
ไม่ไม่ดัง สวยนะเนี่ย
ว่านี่
เอออ่ะ เอาอย่างก่อนก็ได้ โอ้ศิลปะเนาะ
เชฟไง เชฟ
เซฟวะเอา ว่าบ่เอาหลักกล้วยมันแห้ง
เอาน้ำไม่ราดเพิ่มก่อน
มันแห้งไปเนาะมันข้นไปเนาะ เออก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะสีแดงแล้วโอ้โห สุดยอดมากจอด
นี่
ทีนี้
กะทิทีเด็ด
อื้อหือ
นี่ไปโชว์กล้องด้วยหมุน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 
หมุนด้วย
หมุนหมุน
โอ้โหหน้าหน้ามันงามนะ
หมุนระบบอัตโนมือนะคะหมุน หมุนระบบอัตโนมืออยู่
ย่างไปมันล่มว่ะเนี่ย <laughs> ให้เลยว่ะเนี่ยตัวสีเฮ็ดได้ แก๊สเตาแก๊สว่านเบิดเตาหนึงแหม
นี่
กว่าสีแดง สวยงามอ่ะ
อ่า
ไป เราไป
อืม
วางที่โต๊ะจัดจาน แล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ชิมนะคะ เป็นการเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นค่ะ
ไม่มีคนช่วยไม่เสร็จนะเนี่ยขอบคุณน้องวายมากไปลูกไป
ฝีมือตะไฟ
ไปไป
อันนี้
มา
อันนี้บัวลอยไข่หวานมันทำอีกนี่
โอ้อันนี้ทำอะไรคะคุณแม่
บัวลอยไข่หวานค่ะ
โอ้พวกเรายังอ้วนไม่พอใช่ไหม
จะทำขนมขายแล้วค่ะ
เออ
ใส่ใบเตยนะคะสีใบเตย
เอาละคะ เออคะเดี๋ยวจะมาถ่ายนะคะ
ค่ะ
ได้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 
มันย้อยหมดแล้วค่ะ
นะ
มันย้อยหมดแล้ว มันเยิ้มหมดแล้ว
ดูสิ สวยงามครับ หน้าตาดีนะเออสีแดงตัดสีขาวตัดสีแดง
มี
สุดยอดเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
ตัดกับสีเขียวใบตองด้วย
เออ อ่ะทีนี้ใครจะชิม อ่ะ
ไป
เงียบ
ใครจะชิม
มาไปชิมไป
นี่ผู้กล้าชิมมั้เนาะวะนี่ เอ้าภูมิเคยกินไหม
อืมไม่เคยครับ
ไม่เคยลองดูเลย เอาละครับ
นี่นะคะ เสร็จแล้ว ฝีมือน้องวายเอง
อื ย
ฝีมือน้องวาเองน้องวาลงมาเมื่อกี้นะคะ จะชิมแล้วนะ เอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อน อันนี้ตาฝ้ายทำเคี่ยวมาครึ่งวันใช่ไหมคะเนี่ย
ครึ่งวันค่ะแต่เช้าถึงเที่ยงเลยค่ะ
อ่าเราต้องใส่กะทิด้วยกินคู่กัน เพื่อความหวานและความมันในหนึ่งเดียวนะคะ ใครสนใจที่บ้านทำกินได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลาและเติมแก๊สนิดนึง หนึ่งสองสาม อือหือร้อน
<laughs> โอ้ยอือหือร้อนพอนะนึกว่าอร่อย โอ้ยกระพึ่งป่งเนาะลูกเลย
อร่อยค่ะ
พอได้บ่
ร้อนมากโอ๊ย
โอ้ย
กินเสร็จแล้วต้องไปหาหมอแล้วไปร้อนไหน
หาคุณแม่มาชิมดิ
ปากพองแล้วเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ
พอได้บ่พอได้บ่
กล้วยไม่หวานมากกำลังดีๆ
สีสัน
แล้วก็
ใช่ไหม
ซอสหวานๆ แล้วก็ใส่กะทิเข้มข้น
เค็มเค็มมันตัดมันก็มันใช่ไหม
อื
ไม่หวานมาก อร่อยมาก
ม
เป็นได้ล่ะ
เนื้อมันจะแบบว่านุ่มๆ
ขาย
เอาเอา
แบบว่า
ได้เลย
ความจริงเอาความจริง
ขาย
เอาความจริงเหรอ
เอาความจริง
สองร้อยก่อน
เนื้อนุ่มนุ่ม
สองสองร้อย
กล้วยพอดี
เออ
นุ่ม
พอดีเนาะ
อร่อยค่ะ
อันนี้คือความจริง
ตัดกับมันกะทิเนาะ
ความจริงแบบว่าไม่ต้องเสียเงิน
อืม
โอเค
ต้องให้คนทำทำชิม น่าไป
อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยอืม
ลองทำกินทานที่บ้านได้เลย มีวิตามินและมีประโยชน์ด้วย
อร่อยมาก
กินได้ทั้งครอบครัว
ความความนุ่มของกล้วยเนาะ
อ่า
นี่ค่ะเมนูวันนี้นะคะของปอยฝ้าย Channel ค่ะทำกล้วยเรียกว่ากล้วยอะไรนะคะ กล้วยกล้วยกะทิ
กล้วยเชื่อมแดง
กล้วยเชื่อมแดง
อ่ากล้วยน้ำว้า
มีประโยชน์แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวทำง่าย แต่ว่าเปลืองแก๊สนิดนึงเปลืองเวลานิดนึงแต่ว่าก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ใครทำทานที่บ้านก็ลองชิมดู คือสูตรนี้ที่มาแนะนำดีมากอร่อยมากค่ะ คือเนื้อกล้วยนี่คือแบบชุ่มฉ่ำกำลังดี แล้วก็มีกะทิที่เข้มข้นหวานมันตัดกันดีมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าอะไรที่มันง่ายๆใกล้บ้านแล้วมันจะอร่อยได้ขนาดนี้นะคะ รายการอาหารไหมรู้สึกเลยรายการอาหารติดตามปอยฝ้าย
เลย
Channel ด้วยนะคะ ช่องใหม่กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตาม ทุกอย่างที่ตาฝ้ายจะทำออกมาให้ทุกคนแฟนคลับทุกๆคนเห็นนะคะ บ๊ายบายครอบครัว Family ค่ะ